ตอนนี้พลายศักดิ์สุรินทร์กำลังจะเริ่มเดินแล้วครับ
จากการที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะเดินทางมาที่ศรีลังกา และณที่นี้คือสวนสัตว์เดฮิวาลานะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่ช้างพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะได้มาอยู่เพื่อเตรียมการในการที่จะนำพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยกลับประเทศไทยนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราเนี่ยจะใช้ในการ กักสัตว์ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เขามีสุขภาพที่ดีนะคะ
เรียกที่ไหนลุกทุกทีเลย ถ้าเขานอนแล้วคุยด้วยปั๊บนะลุกทันทีเหมือนกัน
การนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กลับประเทศไทยในครั้งนี้นะคะเป็นความร่วมมือนะคะระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลศรีลังกานะคะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเราก็มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชองค์การสวนสัตว์นะคะองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะแล้วด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งของกระทรวงการต่างประเทศนะคะโดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบนะคะท่านเอกอัครราชทูตพจน์นะคะ ได้ให้ความกรุณาในการที่จะทำให้การทำงานของทีมไทยนะคะที่มาทำงานที่ศรีลังกาเนี่ยมีความสะดวกสบายนะคะแล้วก็มีการประสานงานนะคะพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ จากวันที่ สิบสามนะคะมิถุนายนที่ผ่านมานะคะกรงในการที่จะขนย้าย พลายศักดิ์สุรินทร์ก็เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมานะคะเราก็ได้มีการฝึกซ้อมทุกวันนะคะเพื่อที่จะนำพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยฝึกซ้อมเดินเข้าไปอยู่ในกรงนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ทำสภาพแวดล้อมของกรงเนี่ยให้ มีเสียงดังนะคะให้ จำลองสภาพที่ความเป็นไปได้ในระหว่างของการเดินทางเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะคะก็พบว่าช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะคะแล้วก็ถึงวันนี้นะคะวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทาง เป็นวันจริงแล้วนะคะก็ ถือว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมในการเดินทางเป็นอย่างยิ่งนะคะณวันนี้ตัวของเอกสารทั้งหมดนะคะที่จะนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กลับประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมแล้วนะคะทั้งในเรื่องของ CITES Permit แล้วก็ตัวของ Bio Health Certification นะคะ เมื่อช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กลับไปที่ประเทศไทยนะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้องกักพื้นกักบริเวณนะคะกักพื้นที่อยู่สักประมาณหนึ่งเดือนนะคะเพื่อที่จะมีการตรวจโรคบางอย่างนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจว่าตัวของพลายศักดิ์สุรินทร์เองเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงดีพอนะคะกับการที่จะ อยู่ในประเทศไทยต่อไปนะคะ การขนย้ายนะคะ ตอนนี้กรงพร้อมนะคะ มีความมีการบุผนังกรงนะคะ แล้วก็มีการ ทำเป็นลักษณะเหมือนกระเช้าเพื่อที่จะคล้องตัวช้างนะคะ ให้เขา มี ช่องว่างในการที่จะเซเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจว่าการที่ช้างเข้าไปอยู่ในกรงนะคะ เขาจะสามารถที่จะยืนอยู่ได้เป็นระยะเวลาที่ทำการขนส่งนะคะ แล้วก็จากความร่วมมือของพลายศักดิ์สุรินทร์เองนะคะ เขาก็เป็นช้างที่มีความสุภาพแล้วก็แล้วก็มีความนิ่งนะคะ เ, เชื่อว่านะคะเราจะสามารถที่จะนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยกลับประเทศไทยโดยสวัสดิภาพนะคะ ก็ขอให้ทุกส่วนเนี่ยให้กำลังใจนะคะกับทางทีมงาน ของหน่วยงานที่ได้มาร่วมกันดำเนินงานในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กลับประเทศไทยค่ะ